แค่เนี้ยสามสิ่งแค่เนี้ยมันคือพื้นฐานหลักๆเลยปัจจัยหลักๆ เลยที่ทุกคนควรมีเลยนะคะ อย่าลืมง่ายๆเลย ล้างหน้าให้สะอาดบำรุงมอยเจอไรเซอร์ให้ถึง แล้วก็ป้องกันให้ถึงอีฟแนะนำเป็น 3 เซตนี้ เป็น 3 เซตนี้ที่แบบขมวดมาง่ายๆ cleansing cleanser นะคะ moisturizer ก็เลือกเอาว่าเราอยากจะเสริม skin barrier ก่อน หรือว่าเราอยากจะหน้าขาว ถ้าใครไม่เป็นสิวก็หน้าขาวไปเลย ตัวนี้ถ้าใครที่เป็นสิวแบบผิวหน้าอ่อนแอก็ใช้ไบโอไมตัวนี้เสริมโครงสร้างผิวนะคะ เสริม skin barrier ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ กันแดด กันแดดตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อ hybrid sun gel นะคะ กันแดดตัวนี้เป็นกันแดด smooth ซึ่งอีฟอะใช้พร้อมกันเลยนะ ตัวนี้ไม่มีสีเหมาะสำหรับ sensitive skin นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสิวก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ล้างออกง่าย โดยการใช้ cleanser cleansing อะไรก็ว่าไปนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นกันแดดที่มีสี ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบเบลอรูขุมขนหน้าสว่างไม่อยากแต่งหน้าหนักก็ตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็น SPF 50 บวกมี SPF 50 นะคะ สามารถเลือกใช้ตามความชอบตามความถนัดของแต่ละคนได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็มีง่ายๆแค่นี้เอง ล้างหน้าให้สะอาด บำรุงมอยเจอไรเซอร์ แล้วก็กันแดดให้ถึงแค่นี้เองนะคะ เราก็มีผิวสุขภาพดีแบบว่าไม่ต้องบำรุงอะไรให้เว่นเวอร์แค่นี้ก็สวยได้จบครบที่อีฟค่ะ
3 ขั้นตอนง่ายๆ
ใช่